ครับสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมช่องแสบถ่ายทั่วนะครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศระหว่างการเดินทางกลับจากอำเภอแก้งสนามนางนะครับผมจังหวัดนครราชสีมานะครับกรณีไปส่งร่าง ผู้เสียชีวิตนะครับผม ที่ บริเวณใกล้เคียงโรงเรียนบ้าน ดอนไผ่นะครับผมตำบลศรีสุขอำเภอแก้งสนามนางนะครับ ตอนนี้ก็มาเปิดกล้องกันอยู่ตรง ทับลานครับ ข้างหน้าเราก็ใกล้จะถึงอุโมงค์แล้วครับผมอุโมงค์ทับลาน ก็อัปเดตคลิปครับผม ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรลงก็เนี่ยครับเก็บภาพบรรยากาศการเดินทางกลับจาก การส่งร่างผู้เสียชีวิตนะครับก็ออกมาจากระยองเมื่อตอนบ่ายสองประมาณบ่าย 2 โมงนะครับ ถึงที่บ้านผู้เสียชีวิต ก็ สองทุ่ม 39 นาทีครับ พักรถแล้วก็พักทานข้าวทานอะไรแล้วก็ออกเดินทางกันกลับมาตอนนี้ก็นี่ครับ ผ่านอุโมงค์แล้วครับผมอุโมงค์ตรงทับลานครับ นี่ครับก็สั่นๆนะครับผมใช้มือถือถ่ายแล้วก็ใช้มือจับครับ ถึงช่วงอุโมงค์ ก็อัปเดตคลิปครับผมเก็บภาพบรรยากาศ ระหว่างเดินทางกลับนะครับผมยามค่ำคืนนะครับตอนนี้ก็ประมาณ 5 ทุ่มกว่าๆจะเที่ยงคืนแล้วครับ เป็นวันศุกร์ที่ 12 พฤษภาคม 2566 นะครับผม ก็อัปเดตคลิปยังไงใครที่เข้ามาดูก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องแสบถ่ายทั่วนะครับผม ก็ทำไว้ครับวันหนึ่งก็ แก่เฒ่าชราภาพ เดินทางไปไหนไม่ไหวก็จะได้เปิดดูครับว่าครั้งหนึ่งเราเคยได้เดินทางไปตรงนั้นตรงนี้ถึงตรงนั้นตรงนี้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับใครที่เข้ามา รับชมและกดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณด้วยนะครับตอนนี้ก็ประมาณ763คนแล้วครับผม ที่กดเข้ามาติดตามก็คลิปที่ลงไปล่าสุดเมื่อวานก็ ขายรถ6ล้อดัมเกษตรนะครับ วันนี้ก็เรามา จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชนะครับมาส่งร่างผู้เสียชีวิตตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับครับผม ก็ถึงอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีก็อยู่ช่วงทับลานครับ ถึงดึกครับวันนี้ถึงระยองดึกครับมีตี 3แน่นอนครับตี 2ตี 3ก็ เดินทางกันไปเรื่อยๆครับพักผ่อน พรุ่งนี้ก็ ต้องไปร่วมงาน ทำบุญเลี้ยงพระเพลครับกิจการของอู่วันดีครับซอยหนองโลง ที่ทำรถให้กับเจ้ากะทิครับผมที่ซ่อมให้ ที่โดนกระแทกด้านข้างมานะครับ ตอนนี้ก็ ลงมาเรื่อยๆครับผม พอผ่านตรงนี้ไปก็จะเป็นทุ่งโพครับเขาเรียกกันทุ่งโพ ผ่านจากตรงนี้ไปครับ ยังไงใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันให้กันด้วยนะครับผม สำหรับช่องแสบถ่ายทั่วนะครับวันนี้ก็กำลังเดินทางกลับระยองนะครับ นี่ครับก็สั้นๆเลยครับผม มือไม่นิ่งครับใช้มือถือถ่ายเกี่ยวเก็บภาพบรรยากาศ ยามค่ำคืนระหว่างการเดินทางกลับนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับก็พูดคุยครับผม แก้ง่วงบ่นไปเรื่อยครับ ยังไงก็ขอขอบคุณด้วยนะครับใครที่เข้ามาดูนะครับผมเผลอกดเข้ามาดูก็ขอขอบคุณครับ แล้วก็ถ้ากดติดตามก็ขอบคุณด้วยครับผม ทำไปเรื่อยๆครับ ก็อย่างกระชื่อครับถ่ายไปทั่ว ทำไปเรื่อย ครับก็พรุ่งนี้คาดว่าน่าจะทำอีกคลิปนึงเก็บภาพบรรยากาศงานทำบุญที่อู่วันดีครับ ซอยหนองโปรงนะครับผมอู่วันดีออโต้เพนท์พรุ่งนี้น่าจะถ่ายภาพบรรยากาศการทำบุญเลี้ยงพระเพล ของที่อู่นะครับ นี่นะครับ ก็ มีรถอีกคันหนึ่งที่ขึ้นมาโคราชเหมือนกันนะครับผมเป็นรถบ้านแรง08นะครับเอ้ยบ้านแรง44ครับแก้ไขครับผมเขาเปลี่ยนรหัสนะครับเป็นบ้านแรง44ก็อยู่ข้างหลังเราแหละครับตามกันมาติดๆตอนนี้น่าจะกำลังขึ้นเขามาอยู่ครับส่วนเราก็ลงเขามาแล้วครับ นี่ครับ คันนั้นไปอำเภอพิมายครับ ส่วนคัน เจ้ากะทิเนินพระ33ก็ไปอำเภอแก้งสนามนางครับ นี่ครับ ภาพบรรยากาศระหว่างเดินทางกลับนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ค่อนข้างยาวพอสมควรแล้วนะครับผม ก็อัปเดตคลิปครับยังไงใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับช่องแสบถ่ายทั่วนะครับยังไงคลิปนี้ก็ เดี๋ยวจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับตอนนี้ก็ถึงทุ่งโพแล้วครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ